สวัสดีครับผมแดนนี่ผมมีเวลาแค่หนึ่งนาทีวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบึงหนองโคตร อยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะอยู่ที่บ้านคำไฮอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับและตอนนี้ก็ เขาก็มาตกปลากันอยู่ตรงนี้คือลานจอดรถตลาดแลงคำไฮนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีซีเมนต์แบบนี้นะ มันจะเป็นดินลูกรังและข้างหลังนี่คือบึงหนองโคตรนะครับผม แล้วก็จะมีพี่ๆนักตกปลาเข้ามาตกปลาแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือตอนนี้ขยะมันเยอะ เวลา พวก ตอนคืน ที่พี่คนไร้บ้านเขาก็ไม่มีที่จะไปนอนอ่ะเนาะเขาก็มาผูกเปลนอนกันที่นี่เห็นไหมมันจะมีต้นไม้นะครับมันจะมีต้นไม้เรียงๆกันหลายต้นแบบนี้ เขาก็เอาเปลมาผูกอย่างนี้นะครับแล้วก็นอนกัน ตอนนี้ผมจะไปตัดผมไปร้านตัดผมมันเปิดสิบโมงนะ อีกประมาณยี่สิบนาทีมันถึงจะเปิด ผมก็เลยมาหาเดินดูอะไรถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนตรงนั้นคือตลาดแลงคำไฮนะครับผม